สวัสดีตอนเช้าครับ พร้อมกับสภาพอากาศที่เริ่มหนาวเย็นลง มีน้ำค้างอยู่นำใบข้าวใบหญ้าเต็มไปเบิดเลย แสงสีทองส่องขึ้นสู่ฟ้า แต่นำไฮ่นากับรวงทองคือกันนะครับ เบิ่งดูครับนี่ เบิ่งดู โอ้ย คักขนาดเลย ข้าวเป็นสีทองเต็มไปเบิดแล้ว ฝูงนกก็ออกหากินถึงเวลา ข้าวพอเกี่ยวแล้วครับนี่ เหลือตั้งแต่พวกข้าวคุณเตี้ยกับข้าวเจ้าใหญ่ล่ะ ที่บ่ทันเหลืองอยู่ ยังเขียวชอุ่มอยู่ ปีนี้สงสัยสิแล้วก่อนหมู่อยู่ เบิ่งเลยพุ้น เหลืองเบิดแล้ว แถวคฤหาสน์กระท่อมนาผมนี่ก็เหลืองเบิดแล้ว โอ้ แต่ว่าสิได้ฟ้าวไปนึ่งข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะ ฟ้าว